แม่ทำคุกกี้รสนม 30 ชิ้น ทำคุกกี้รสกาแฟ 48 ชิ้น แม่ต้องการแบ่งคุกกี้ทั้งหมดใส่ถุง โดยแต่ละถุงต้องมีคุกกี้ทั้งสองรส และคุกกี้ที่มีรสเดียวกันต้องมีจำนวนเท่ากัน แม่จะแบ่งคุกกี้ได้มากที่สุดกี่ถุง แต่ละถุงจะมีคุกกี้รวมกันกี่ชิ้น แม่ทำคุกกี้ไว้ 2รสนะครับ ก็คือรสนมนะครับ รสนมเนี่ยมี 30 ชิ้น เราเขียนไว้นิดนึงก่อน และมีรสกาแฟนะครับ รสกาแฟมี 48 ชิ้นนะครับ เขียนไว้นิดนึง โอเค และแม่ก็มีถุงรออยู่ มีถุงรออยู่ มีถุงรออยู่นะครับ มีถุงรออยู่ ไม่รู้กี่ถุง แต่คราวนี้ประเด็นคือแม่กำลังจะเอาคุกกี้เนี่ยมาใส่ถุง ถูกไหม เอามาใส่ถุง แต่รอบนี้นะครับ เราต้องไฮไลท์ไปนิดนึง แต่ละถุงต้องมีคุกกี้ทั้ง2รสเลย เพราะฉะนั้นเวลาแม่หยิบคุกกี้จากรสนมมาใส่ถุงเนี่ย ต้องหยิบกาแฟมาใส่ถุงด้วยนะครับ เอารสนมไปใส่ถุงนี้ ก็ต้องหยิบกาแฟไปใส่ถุงด้วย เอารสนมมาใส่ถุงนี้ ก็ต้องหยิบรสกาแฟไปใส่ถุงนี้ด้วยนะครับ คำถามคือแม่จะแบ่งคุกกี้ได้มากที่สุดกี่ถุง มากที่สุดเลยนะครับ เอ๊ะ แบ่งคุกกี้ได้มากที่สุดกี่ถุง ลองนึกสิ ทำยังไงดี แบ่งคุกกี้ได้มากที่สุดกี่ถุง แสดงว่าไอ้จำนวนถุงที่มีรออยู่เนี่ยครับ เมื่อเราเอารสนมมาใส่ มาใส่ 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 ไม่รู้กี่ถุงอะมากที่สุดถูกไหม มาใส่ แล้วมันหมดพอดี ถูกไหม มันหมดพอดี แต่เราต้องแบ่งรสกาแฟให้ทุกถุงเมื่อกี้อะสมมติเราบอกว่ามากที่สุดเลยใช่ไหมครับเนี่ยต้องการให้มากที่สุดเลย สมมติเราเตรียมถุงไว้เยอะมาก สมมติคุณครูเขียนเพิ่มไปอีก เราเตรียมถุงไว้เยอะมาก แล้วเราเอารสนมมาใส่ได้ครบเลย เอารสนมมาใส่ได้ครบเลย คำถามคือรสกาแฟใส่ได้ครบไหม นะครับ รสกาแฟก็ต้องใส่ได้ครบด้วย หรือในทางกลับกันถ้าเราใส่รสกาแฟรสกาแฟมันมากกว่าเนาะ เราใส่รสกาแฟได้ครบเลยในแต่ละถุง แล้วรสนมใส่ได้ครบไหม เพราะจำนวนเขาไม่เท่ากันถูกไหมครับ จำนวนเขาไม่เท่ากัน และรอบนี้เขาต้องการให้ทุกถุงนั้นน่ะมีทั้ง2รสเลย เพราะฉะนั้นลองนึกซิเราจะหาอะไรดี จริงๆมีคำว่ามากที่สุดเนี่ย ก็อันนี้ตรงประเด็นเนาะ เราจะต้องหาอะไร คือตัวหารร่วมกันที่มากที่สุด ก็คือหาอะไรครับ หาหอรมอถูกไหม หารร่วมมากไม่มากที่สุด อันนี้ตรงประเด็น แต่คุณครูอยากจะเหมือนกับให้เราเห็นภาพว่า อ๋อ มันมีจำนวนถุงอยู่หลายๆถุง เราต้องการนำคุกกี้แต่ละรสเนี่ยมาใส่ในถุง และให้ได้จำนวนถุงเนี่ยมากที่สุด มากที่สุดนะครับมากที่สุดเนาะที่มันจะทำให้มีคุกกี้ทั้ง2รสยังอยู่ในถุงด้วยนะครับคุกกี้ทั้ง2รสยังอยู่ในถุงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละถุงเนี่ยคุกกี้ไม่ได้จำเป็นต้องมีจำนวนเท่ากันนะครับเพราะว่าคุกกี้มันไม่เท่ากันเนาะแต่ละถุงไม่จำเป็นต้องมีจำนวนเท่ากันนะครับอ่ะมาดูว่าจะได้กี่ถุงเราก็นำ30 กับ 48 มาหาหอรมอ ดูว่ามันคือเลขอะไรล่ะที่เอามาหารคือมากที่สุดละเลขเนี้ยที่เอามาหาร30และ48ได้ลงตัวนะครับ คุณครูใช้แม่2ก่อนเลย15คูณ2ได้30 2 2 4 2 4 8ต้องใช้แม่3ละ3 5 15 8 3 24หารต่อไม่ได้แล้วแสดงว่าหอรมอเราคือนี่ นะครับ หอรมอ คือ2คูณ3ได้6เนาะ2คูณ3ได้6เราก็ได้หอรมอมาแล้วนะครับได้หอรมอมาละ ชื่อ กันนิดหนึ่ง เมื่อได้หอรมอมาแปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไร เดี๋ยวได้6ปุ๊บเราเขียนพอดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ แสดงว่ามันมี6ถุงอ่ะถูกไหม อ่าฮะ3 4 5 6เนี่ยแสดงว่าคุกกี้มี6ถุงครับหอรมอคือ6เนาะคุกกี้เรามี6ถุง เรามี6ถุงจริงๆตอบได้แล้วนะแต่คราวนี้ประเด็นคือเขาบอกว่าแต่ละถุงจะมีคุกกี้รวมกันกี่ชิ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงต่อดี รสนม นักเรียนดูนะรสนมมีกี่ชิ้นครับ30ชิ้น ใส่ถุงไป6ถุง เอา30หาร6ได้ถุงละกี่ชิ้นครับ ถุงละกี่ชิ้น6 5 30ถุงละ5ชิ้น แสดงว่ามีรสนมอ่ะ1 2 3 4 5มีรสนม5ชิ้น ถูกไหม แล้วรสกาแฟ มี48ใช่ไหม มี48ชิ้น ก็เอา48หาร6 8 6 48ได้8ชิ้น แสดงว่ามีรสกาแฟ8ชิ้น1 2 3 4 5 6 7 8อย่างเงี้ยครับมีรสกาแฟ8ชิ้นลองนึกดีๆนะครับรสนมมี5ชิ้นใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียนเป็นรสนมมี5ชิ้น เนาะ รสกาแฟมี8อุ้ย รสนมมี5รสกาแฟมี8มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ อ่าฮะ รสกาแฟมี8 8 8สีเขียวคือกาแฟเนาะสีเขียวคือกาแฟแล้วก็สีแดงคือรสนมนะครับรสนมมี5ชิ้นนะรสนมมี5ชิ้นในแต่ละถุงรสกาแฟมี8ชิ้นนะครับ อ่ะมาลองเช็คคำตอบดูรสนมมี5ชิ้นนะ อันนี้ก็5เนาะ5 5บวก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 5มี5 6ตัว5คูณ6เท่ากับอะไรครับ30เพราะรสนมมี30ชิ้นนี่ หมดพอดีถูกไหมหมดพอดีรสกาแฟมี8เนาะ8 8 8 8 8 8กี่ตัว1 2 3 4 5 6 8คูณ6เท่าไหร่ครับ48นี่รสกาแฟมี48เห็นไหมตรงกันพอดี นะครับซึ่ง จำนวนถุงที่แบ่งได้มากที่สุดเนี่ยมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับมากกว่านี้ลองนึกสิเราจะเอาออกไปมากกว่านี้ได้ไหมไม่ได้ละอันนี้คือเป็นจำนวนเป็นการแบ่งคุกกี้ที่ได้จำนวนถุงมากที่สุดนะมากที่สุดกี่ถุงเนี่ยก็คือ6ถุงนะครับที่ยังคงให้แต่ละถุงเนี่ยมีคุกกี้ครบทั้ง2รสและคุกกี้ที่มีรสเดียวกันต้องมีจำนวนเท่ากันเห็นไหมเนี่ย รสเดียวกันต้องมีจำนวนเท่ากันเห็นไหมว่ารสนมมี5เท่ากันหมดเลย นะครับส่วนรสกาแฟก็มี8เท่ากันหมดเลย เห็นไหมไม่จำคือคุกกี้แต่ละรสไม่จำเป็นต้องเท่ากันแต่รสเดียวกันต้องมีจำนวนเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ได้ประเด็นนะครับก็คือ ตอบเขานิดนึง ชื่อเดี๋ยวเรา แม่จะแบ่งคุกกี้ได้มากสุดกี่ถุง แบ่งคุกกี้นะครับแบ่งได้6ถุง และแต่ละถุงจะมีคุกกี้รวมกันกี่ชิ้น นักเรียนรวมกันเลยครับ8บวก5เท่าไหร่ครับ8ละ9 10 11 12 13นะครับแต่ละถุงนะ แต่ละถุงนะครับ มี คุกกี้ เท่าไหร่ครับ13ชิ้น เนาะแต่ละถุงมีคุกกี้13ชิ้นนั่นเองแบ่งได้6ถุงนะแต่ละถุงมีคุกกี้13ชิ้นเรียบร้อยนะครับถูกต้องกันไหมครับข้อนี้ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปจริงๆแล้วข้อนี้ถ้าต่อให้ไม่ได้เข้าใจอะไรมากเลยขอแค่หาหรมเป็นนะครับแล้วมองความสัมพันธ์ ของจำนวนดีๆเนี่ยก็น่าจะคิดได้แล้วนะครับโอเคก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะช่วยเพิ่มความเข้าใจในเรื่องของโจทย์ปัญหาคลนและหรมได้นะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ